คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับ ในงวดวันที่ 7 ตุลาคมนะครับ พศ 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามแอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาตัวเลขเด็ดๆนะครับ แม่นๆนะครับ ผมให้ FC พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับ ผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เลขที่ออกนะครับ 733822 นะครับ แนวทางออก 733 นะครับ 822 นะครับ ในงวดวันที่ 4 นะครับ ตุลาคมนะครับ พศ 2564 นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีสำหรับชุดวิ่งนะครับ เลขวิ่งมีอยู่ 7 นะครับ ก็จะเข้าอยู่แค่ 73 นะครับ แอดมินให้เน้นวิ่งเน้นเจาะอยู่นะครับ แต่ว่า 2 ตัวบนไม่เข้านะครับ ให้ 11 นะครับ ให้ 11 ออก 22 นะครับสำหรับชุด 2 ตัวบนนะครับ เข้าเฉพาะ 73 ชุดวิ่งนะครับ ผมเม็ดเดียวนะครับ เลขที่ให้ไปก็คือเลข 7 เลข 1 และก็เลข 4 นะครับผมแต้มเดียวนะครับผมถ้า 4 เป็น 48 นี่ก็จะเข้าทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมงวดนี้ก็มาเฉพาะเลข 7 นะครับ ก็สำหรับเลขชุด 2 ตัวบนยังไม่เข้านะครับผมให้ 11 นะครับผมออก 22เลขเบิ้ลนะครับ ก็จะมีหลายสำนักเลยทีเดียวนะครับ ที่ค่อนข้างจะไม่ firm นะครับ 22 งวดที่แล้วนะครับผม ครับผมแอดมินก็จะใช้สูตรตำรานี้เหมือนเดิมนะครับผมเป็นสูตรของมังกรทองนะครับงวดวันจันทร์แอดมินไม่ได้เจาะ2นะครับถ้าเจาะ2ก็จะเข้าอยู่แอดมินเจาะได้ 4 ได้ 4 ได้ 7นะครับแล้วก็ได้ 1 จากเลขตักทางช่องนะครับเอาเลขชุดสูตรมา2ตัวนะครับคือเอา7กับ4นะครับผมก็มาเฉพาะ7นะครับผมมา73แต่ว่าไม่ได้เจาะนะครับสายวิ่งเท่านั้นนะครับผมที่จะเข้า73แอดมินเจาะได้74นะครับผม FC พี่น้องแล้วก็71นะครับ สำหรับสูตรมังกรทองก็ถือว่าโอเคอยู่ก็ถือว่ายังไม่หลุดนะครับผมก็เข้าทางสปป.ลาวนะครับผม73นะครับ ครับผมในงวดวันพฤหัสนะครับผมแอดมินก็จะใช้สูตรนี้เหมือนเดิมนะครับงวดนี้ก็จะใช้ในตารางหมดเลยนะครับ จากทางช่องนิดนึงแล้วก็ตารางด้วยนะครับ เลขในตารางนะครับก็จะมีเลข7เลข0เลข9เลข3เลข5เลข1นะครับกันก็คือเลข2นะครับแอดมินก็จะใช้ตัวเลขนะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับผมในงวดนี้สูตรนี้เหมือนเดิมนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันงวดนี้ก็ขอให้เข้า3ตัวตรงนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ครับผมตัวเลขแนวทางแอดมินก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับเลขสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับผมในงวดประจำวันที่7นะครับตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับกับสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้เหมือนเดิมสูตรตามตารางสูตรมังกรทองนะครับสูตรหวยลาวพัฒนานะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ18 ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับผมก็เพิ่งได้มีโอกาสเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศเอามาแบ่งปัน FC พี่น้องรับชมนะครับ สำหรับไทยงวดวันศุกร์เข้านะครับผม งวดศุกร์ที่แล้วเข้านะครับผม1771นะครับแอดมินเจาะได้ วันเสาร์ตามลุ้นต่อเลยเดี๋ยวแอดมินจะเจาะเด่นๆให้นะครับสำหรับงวดต่อไปของไทยก็คือวันเสาร์ โอเคนะครับสำหรับตัวเลขก็ได้คัดลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เด่นๆนะครับก็จะมี7มี0มี2มี3มี9มี1นะครับเลขสูตรของมังกรทองนะครับผมจะเจาะตามสูตรครับผมงวดนี้นะครับผม เด่นๆนะครับผมก็คือ7นะครับผมงวดนี้ก็คือ7เนาะเจาะ7นะครับเลขในตารางมี6ตัวนะครับแอดมินก็จะเจาะมาแค่3คู่นะครับผมเจาะ3คู่ให้ดูนะครับแต่ละคู่ก็จะมีอยู่4นะครับผม เด่นๆก็จะมี7นะครับ7ก็จะมี78นะครับผม75 73แล้วก็79นะครับผมสำหรับเด่น7นะครับ สำหรับคนงบน้อยแอดมินก็จะเจาะให้แค่2คู่นะครับผมเด่นๆนะครับผมก็จะเป็นอยู่ที่7337นะครับผม7997ตัวเด่นนะครับอันนี้ก็รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ78แล้วก็775นะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับสูตรเจาะ3ตัวนะครับสำหรับอันนี้ก็คือตัวเด่นนะครับผม ที่เจาะจากทางช่องนะครับผม ครับผมก็สำหรับเด่นต่อไปก็คือ2นะครับแอดมินก็จะเจาะอยู่ที่2นะครับ ตัวเลข6ตัวแอดมินก็จะเจาะมาแค่3คู่เนาะ2นะครับก็จะมี27 02 82 21นะครับก็จะมี02 20ตัวเด่นนะครับ02 20นะครับผมแล้วก็7227ตัวเด่นนะครับตัวที่ชอบออกและตัวที่น่าจะออกที่สุดนะครับแอดมินเจาะมาตามนี้เลยนะครับสำหรับเด่น2นะครับก็มีแค่2คู่เองนะครับ สำหรับเด่นเจาะสุดท้ายนะครับผมก็คือเจาะที่0ก็จะมี7มี2มี0ก็จะมีอยู่ที่07 20 30 09นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็07 20 30แล้วก็09นะครับผม เด่นๆนะครับผมก็จะเป็นอยู่ที่0220เหมือนเดิม นะครับแล้วก็7007นะครับ สำหรับ03กับ09 รองนะครับผมรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ บางทีก็มาออกชุดรองนะครับก็เจาะแค่ อย่างละ2คู่นะครับผม ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถคัดเลือกเลื่อนตารางได้เลยนะครับเป็นเลขสูตรนะครับคัดสรรมาอย่างดีนะครับผม ครับผมก็มาไปกันต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวเด่นๆนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่379 802 379ก็เด่นนะครับ802ก็รองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับชุด4ตัวนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับชุด4ตัวก็จะมีอยู่ที่7379 7802นะครับผมอันนี้ก็ลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับผมก็จะมี77 22 33 00นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับในงวดประจำวันที่7ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับผม ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอ FC พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับว่าตัวเลขของแอดมินคิมพารวยนะครับคิมนำโชคพารวยจะเข้าต่องวดไหมนะครับจะเป็นหมู่หรือจะเป็นจ่านะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับผมในงวดประจำวันที่7ตุลาคมนะครับ2564นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ถ้า FC พี่น้องอยากได้สูตรไหนนะครับสูตรเม็ดเดียวหรือว่าสูตร2ตัวนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปหรือว่าสูตรเลขวิ่งนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับผมแอดมินก็จะหาสูตรเด็ดๆนะครับมา FC พี่น้องรับชมต่อไปนะครับอยากได้เม็ดเดียวแอดมินก็จะค้นหาสูตรแม่นๆนะครับผมงวดนี้มา FC พี่น้องรับชมนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีเฮงปังๆนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ